ร้อย
ไม่รู้พี่ฟอร์ด กูโดดเข้าไปเลยเฮียเป็นควิกเพย์อะ ไม่อยู่ซ้ายมันเออ
บอส บอสสรุปมึงทำงานเหรอ
เออครับ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว โอ้ยเฮียเอ้ย
แม่งวิ่งออกซ้าย มันวิ่งเข้าห้องมาแล้ว
เรียบร้อย เจอกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียยัดแม่เลิกกูเหลือสองไอ้สัส
บอลแม่ง
กูปวดฉี่ว่ะตอนนี้เรารีบจบไปว่ากูปวดฉี่
เออกู
ได้ กูให้กูเดี๋ยวกูจัดการใช้จบในหนึ่งนาที
เอ้ย
เสียดายว่ะแม่งปิดเฟรนไฟเริ่มไม่เริ่มเกมมา
ทำไมอ่ะ
มันจะยิงหัวมึงอะ
ไอสัตว์
ที่ยิงกูทำเฮียอะไรสัตว์ลำพังก็จะแพ้ตายหายอยู่แล้ว
เอาก็มาบอกให้รีบจบเกมไหม
ไอสัตว์รีบจบเกมไม่ใช่จบกู
ไม่มีไม่มีคารีเหรอ
เอ้ยเฮียมยิงกูยิงกูจากช่องยิงกูจากช่อง
เฮ้ยฟูจิคาเซ่ล้ม
เออโดดเลยโดดเลยฟ้าแหงกูเดี๋ยว
อ่า
เฮ้ยว่า
เวลาเจาะปั๊บ
เฮ้ยรอแป๊บนึง
เออเนี่ยกู
เดี๋ยวละ
เฮ้ยรอแป๊บนึง
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 
มาเลยเลย
อ่ะมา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 กูเจอแล้วแม่งอยู่ไหนไอ้เฮียนั่นน่ะแม่งวิ่งผ่านอยู่ห้องเออะเอ
กัน ไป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 หลบหลังกูหลบหลังกู
เฮ้ยมันยิงเข้ามามัน
เฮ้ย
หลบหลังกู
เฮ้ย ไอ้เฮีย ไอ้สัตว์หลังก็เฮียแล้วไม่รู้
ไอ้บอส
อ๋อ
โอ้ยบอสไอ้สัตว์
แหนกูด้วยยิงมัน
เฮียกลัว กลัวเอ้ยพัวลี่
ไอ้เพื่อนทำอะไรอ่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนเอฟเค
พัวลี่เอ็กซิคิวสัสสัส
อ๋อเออว่ะจริง
หนทาง
ด่าน
จริงจริง
รวยของเรา
แคบเหรอ
แค่แบบแคบมากอ่ะ
แคบจริงเหรอ
ก็
เออ
จริงเหรอ
แม่อารมณ์คล้ายๆแบบบราซิลอ่ะ
ถ้าเปิด
โอ้โห
ถ้าเปิดมากูวิ่งกูวิ่งรอบแบบห้านาทีกูต่อย รอเล่นบอส
เออยุคนั่นอะ
มีฟิลนะมีฟิลนะมีฟิลนะมันกำลังจะมันกำลังจะฟิวแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ห้องบีห้อง ฟิวมาแล้วมันฟิวมาแล้วมันฟิวมาแล้ว
ไอ้เหี้ย
แม่ม
อ่ะเชื่อเชื่อเชื่อี
โอ้ แม่มีวอร์เดนว่ะชิบหายเลย
เมื่อกี้
เฮ้ยมึงจะไปกลัวมันทำไมเฮียวอร์เดนตัวเดียวเราเข้าไปสี่คนเลย
เออวอร์เดนใช่พ่อมึงเหรอ
เออ
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮีย
โคตรดุเลย วอร์เดนใช่พ่อมึงเหรอ
เอาไปดิ
นี่นี่ปลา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 
โอ้
ปลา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 
ปลาอะไร
มึงอยู่ไหน
ไป
เนี่ยปลาปั๊บเนี่ยมาอยู่ฝั่งซ้ายเว้ยทุก
กูวะเนี่ย
กดเลย
ตัวอยู่ฝั่งซ้ายหมดเลย
ทุกตัวอยู่ฝั่งซ้ายหมดเลยเหรอโอเคโอเค
เออ
โอเคโอเคโอเค
ไอ้เหี้ยใครมึงแม่งบังกูเมื่อกี้เอ้ย
โอ้ยพ่อ
เฮ้ย
เออ
ไปแล้ว
แม่ง
สวย
<laughs> เมื่อกี้คือกูปาไปอ่ะมีคนเดินมาตัดหน้ากูพอดี
กูกูเอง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 พ่อมึง
เฮ้ยโอ้เฮ้ยเอ้ยเอาแผนแผนเปลี่ยนแล้วเหรอแผนเปลี่ยนแล้วเหรอ
แล้วสองเป็นคน เนี่ยฮะเนี่ยฮะเนี่ยฮะนี่
หันไปเลยว่าเลย
เฮีย
มึงแปะดิ
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยข้างบนข้างบนสวยสวยสวยอ้าวเฮียไม่ใช่
โอ้ยขี้ไม่โดนเลยสัตว์เอ้ย
ซ้าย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  หลัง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 
เออ อีกต้นนึงอ่ะเอาบอลวางแล้ววางแล้ววางแล้ว
เรียบร้อยบอสโชคดีเว้ย
เอาให้ทัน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 
ไอ้เชี่ยรอดได้ไงวะ
แม่งมีโล่ไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยอุ้ยโหทำได้ไงวะไอ้เชี่ย
หุย
เหี้ย
ไอ้โคตรโชคดีเลยอะ
ไอ้เหี้ยบอสแม่งแม่งถือโล่แม่งเลยรอดไอ้เหี้ย แล้วเลือดแม่งโลสัตว์อ่ะไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ย
กูโคตรลุ้นเลยตอนที่ทรอนแม่งกลางแบบ
เออ นมนมเข้าแพนเข้าแพนเข้าแพนวิ่งเข้าหลังกู
ไอ้เหี้ย
เขาแดดไอ้สัตว์
เอ้าเฮ้ยข้างขวามี
เออ
ข้างหลังเหรอ
กูตาย
อุ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ
โอ้ย โอคิริพ่อมึง
War Cry เหรอเมื่อกี้ War Cry
<laughs>
ไอ้เหี้ยจงดูข้า
อันนี้เลียวเลยเนี่ยไม่ไม่มีคอนเทนต์ไม่เฟกขนาดนั้นเลียว
เลี้ยว
วอคายกูชอบ วอคาย
เหี้ย
มึงคิดสภาพมันวอคาย
ไอ้
มันวอคาย
มันยิงปืนไม่โดน มันน้ำตากูไหลอะเลยอะ
วอคาย
หัวใคร โอ้ยกูลืมกูต้องไป tower นี่หว่าชิบหายแล้ว เหี้ยแผนเปลี่ยนนิดนึงครับ
แผนปี แผนปีบอยบอยแม่งบอก
<laughs>
โอ้ยพี่ผี
เหี้ย ไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวกูโหวอคายเพื่อกำลังใจเนี่ย
วอคาย
ไม่เอา กูจะไม่โอ
กูไม่รู้กูต้องทำอะไรต่อแล้วสมองกูโล่ง
กูตายแน่เลยตอนเนี้ยไอ้เหี้ย
คนเราหัวสมองจะโล่งตอนสองอันตอนใกล้ตายกับตอนบอสหัวคาย
<laughs> กัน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 แฟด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 
อะอะไรอะ
เฮ้ยกูจะเจาะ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 
ไม่ไม่ไม่เกิดแฟดลงพื้นลงพื้นลงพื้นเหมือนฟิว
อ๋อเพื่อนอ๋ออ๋อกูลืมไปเหี้ย
ต่อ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 
ขอโทษขอโทษ
ต่อเลยต่อเลยต่อเลย การแฟดอีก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 แฟดเรื่อยๆแฟดเรื่อยๆ
เอาเหี้ยเอาไป เอาเหี้ยกูปาเข้าไปละ
กูไม่ตามนะ bye bye บอสโชคดี
เฮ้ยกูลงไปแล้วระวังระวัง
เฮ้ยยิงยิงกันยิงกัน cover กู cover กูแพนอยู่
เรียบร้อย
แล้ว
แพนอยู่
ตรงตรงตรงนี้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 
กู
เอ้ยตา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 ยเหี้ยสถานการณ์ไปมา
อยู่นี่อยู่นี่ มันอยู่มันอยู่ชั้นหนึ่งมันอยู่ reflex วัยรุ่นดู
วุ่นวาย
reflex วัยรุ่น reflex วัยรุ่น
ไม่ใช่กู
เหี้ยกูว่าแล้วทำไมล้มไปข้างหน้าไม่ได้ล้มมาข้างหลัง
วุ่นวาย
reflex วัยรุ่น
ต่อย
ไอ้เหี้ยเอ้ยมามามาละมาละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย โอเคขอบคุณมาก อย่าทำสงครามราคาสายป่านคุณยาวคุณจะรอดอ้าว อ้าวจบน้ำดีเฉยไอ้เหี้ย การลองสแกนดิ
กูเห็นหัวเมื่อกี้
เย้
ไม่โดน
สามตัวเหรอกัน
ไม่โดนเลย ไม่โดนเลยไอ้เหี้ย
แล้วเราก็ชมเพื่อนไปก่อนนะเฮ้ยมันยิงอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้
ไม่โดนวะ
นอแมสไง
ไปละไปละเร็วมึงไปอยู่เดี๋ยว
ไปเลย กันกูไปด้วยดิไปไหนกูไปด้วยดิ
ไม่รู้ไปไหนวะ
ไม่กลัวว่ะไม่กล้าไปแล้ว
โอ้ยเหี้ย เอา
กันกูกลัว
เฮ้ย มึงไม่ต้องกลัว
มันเข้ามาแล้ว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 
มานี่มึงเรามีนบอยู่
เอ็ด
อ้าวตายเลย
อ่ะกูลงดีกว่าไอ้เฮีย เฮ้ยบักบักไอ้เฮีย
ไหวเนาะ
อ๋อ
น็อกน็อกก็
แม่ง
ไม่ไงเธอไม่
ชิบหาย